สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
คนไทยนะครับคนไทยนะพี่ฟิล์มคนไทยนะคนไทยเราต้องไหว้สวยงามนะครับ
คนไทยต้องมีมารยาท
เจอกันนะ วันนี้เรามาเล่นอะไรกันพี่ฟิล์ม
เราจะมาเล่นเกม YOGA SPINNER GAME
โยคะ
มันคืออะไร
มันจะ
นี่
เกมแบบ
เป็น
นี่ก็คือเกม
โยคะ
Spinner Game
YOGA SPINNER GAME นะครับ
Spinner แปลว่าเหมือนหมุนใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าโยคะแบบเสี่ยงทายโดยการหมุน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 
นี่นะฮะ อ๋อรู้แล้วมาถึงวางแล้วหมุนนะ
ไม่ใช่หมุนอย่างนั้นหมุน
อ๋อไม่ใช่
หมุนเข็มสิ
อ๋อครับ
มา งั้นแกะกล่อง
โยคะ โยคะแปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง
ก็แปลว่าโยคะค่ะ
ก็ แปลว่าเล่นแบบเล่นออกกำลังกาย
โยคะก็คือการ มันเป็นแบบเป็นศาสตร์นะที่แบบอะไรนะบิดตัวพลิกตัวอะไรเงี้ยนะครับ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ครั้งแรกนะครับที่พวกเราเล่นโยคะนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นนี่เป็นตัวของเล่น
ใช่
น้องฟิลนี่ก่อนเดี๋ยวพี่ขอแกะก่อนได้ไหม
อันนี้จะแบบไม่ธรรมดานะครับ แบบลึกซึ้งแล้วก็ลึกลับมากนะครับ
เร็วๆการ์ด
อ๋อ แกะออกมาก็จะมี การ์ดให้ด้วยนะครับ
เขาจะแบ่งสีไว้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ การ์ดของเรามีกี่สีพี่ฟิล์ม
สี่สีค่ะ
ตอนนี้นะครับการ์ดของเรานะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็จะตามรูปนี้เลยนะครับ น้ำเงิน เขียว แดง ขาวนะครับ ถ้าเกิดเราหมุนไปปุ๊บ ตกที่สีเหลือง อ้าว ข้ามนะครับ ตกที่สีเขียวเราก็มาเปิดการ์ดสีเขียวนะครับเปิดการ์ดมาปุ๊บก็จะเป็นรูปอะไรพี่
ใช่ค่ะ
โอ
ฟิล์ม
้
โอ้โห เป็นรูปนี้เลยนะครับ
ยากเลยอ่ะ
ก็จะทำท่านั้นนะคะ ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องทำท่านี้นะครับ
แต่จะเน้นตรงที่ว่าถ้าเปิดได้สีขาวเราต้องเล่นเป็นคู่
คู่
ใช่
จะเป็นคู่สองคนแบบนี้
ใช่ครับ
ยากเลยอ่ะ
เราเลยจะจับคู่กัน
นะครับ พ่อกับแม่พี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับ จับคู่กันนะครับ
คนขาย
อาตาแรกก็ไม่อยากจะเมื่อยนะครับ ขอให้ผ่านก่อนละกันนะครับ สีเขียว
สีเขียว
หยิบมาเลยพี่ฟิล์ม หอมหอมหอมฟาบ อุ้ยหมูครับหมูหมูหมูครับอันนี้
ไหนไหน
ไหนท่าไหน
นี
โอ้โห
โอ้ย่
รอบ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 
ง่ายมากเลยอ่ะ
ในรูปเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูในรูปก่อนวิท่าทางจะเมื่อยนะนี่นะครับ
แล้วพ่อก็ก้มก้มได้เลย
เราทำได้
ง่ายๆนะครับอ่ะเปิดวางไว้นี่เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
อ่า
จัดระเบียบสังคมนิดนึงนะครับ
แล้วก้มลงมาได้เลย
ก็มา
ท่านี้จะเป็นการเหยียด โอ้โหกบไม่ลงนะครับ ติดพุงนะแม่โอ้ยติด
ก้มหัวก้มหัว
โอ้ยหัวต้องติด มันลงไม่ได้มันติดพุง
อ่ะผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
เอาผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
ผ่าน
อ่ะผ่าน
ค่ะ
น่าจะทิ้งคนละห้าวิห้าวิเนาะ
โอ้ย ติดพุงอ่ะเอาอันใหม่มา
ตามแม่
โ
อ่ะตามแม่นะ
เลย
หตามแม่เลยแม่
ก็คือใครทำท่าไหนทิ้งไว้ห้าวิ
สีเขียว
สีเขียวแม่หยิบมาหนึ่งใบนะครับพี่ฟิล์ม
สีสีสีเขียวโอ้ยง่าย
โอ้โห ท่านี้นะครับเขาเรียกว่าหมูเหิน เดี๋ยวให้น้องๆทางบ้านดูนี่นะครับท่านี้นะฮะ
แม่หันหน้าไปทางนู้นได้ไหม
ได้แม่แม่หันหน้าทางไหน
เอ้ยท่านี้ง่าย
นี่แม่ขาหน้าขานี่ห้ามชิดพื้นนะครับ อ่าเริ่มเดี๋ยวพ่อดูก่อน โอ้โหล้ม
ทิ้งไว้ห้าวินะ
อีกท่านี้เลยเหรอ
อ่าทิ้งห้าวิ ไม่ขาต้องขึ้นไม่ไม่
ไหนไหน
ไม่ใช่
ไหน
เอวลง
นิ้วโป้งนี้ขาขาไม่ห้ามขาไม่ใช่
ไหน
ไม่ใช่ดูปลายเท้าแม่สิเออ
ไปเท้า ขาเข่า
ขา ชิดขาชิดแสงเดือน โอ้โหตายเลยท่าแรกครับ
เอ้ามันเหมือนจะง่ายจัง
ไม่ง่ายขาชิดขาชิดดิ
ชิด
อ่ะยกขึ้นเปล่า
เข่าห้ามติด
เข่าห้ามติด
ขอ
ยก
มันเต้นบัลเล่ต์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราได้ห้าวินะ
อุ้ยเกมนี้สนุกนะครับ
เดี๋ยวไง
ไม่ขาดิโบ
โอ๊ยเจ็บเลยไอ้บ้าเจ็บ
มันต้องอย่างนี้ดูดู
อ่ะดูพี่ฟิล์มดูพี่ฟิล์มเอ้ยปลายเท้าต้องเหยียด เอ้ยห้ามเด็กปลายเท้าต้องต้องแนบพี่ฟิล์มถูกต้องอ่าไปแม่เห็นตัวอย่าง
เอาขึ้นนั่นแหละผ่าน
ผ่านหน้าขาขึ้นครับหัวเข่าหัวเข่า
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยให้ผ่านได้
แน่
ต้องผ่าน
นั่นแหละหนึ่ง
นับครับ
สองสามสี่
สาม พอหน้าแงน
ห้า ผ่าน
วิแต่มีความรู้สึกว่าโยคะเนี่ยสนุกนะเออ
เหมือนออกกำลังกาย
เหมือน
เอาละครับตาต่อไปของใคร
ของฟิล์มนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ของพี่ฟิล์มนะครับ
สีน้ำเงินน้องพี่ได้สี
สีน้ำเงิน
ง่ายที่สุด
ขาวได้เลยอ่ะ
ฟับ
โอ้
มันง่ายตรงไหนเนี่ย
หุย
ก็บอกไงใครจะเสียมือโชคร้ายแขนหนูไม่ถึง
อ้าว
นี่คือสีน้ำเงินของพี่ฟิล์มนะครับ
อ้าว พี่ฟิล์ม
เอาละพี่ฟิล์มนั่งตรงกลาง
แขนต้องถึงนะจ๊ะ
อ่าจัดระเบียบครับพี่ฟิล์ม
ขาค่ะ
ใช่เปล่า
เนอ
ใช่
ใช่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หันหลังเหรอ
ไม่ถึงแขนวะไม่ถึง
ต้องถึงนะครับต้องถึงนะพี่ฟิล์มนะ
ถึง
อ้าวถึง
ยังยังยัง
ล็อกนะครับ
หนึ่ง
จับ
นั่งตัวตรงพี่ฟิล์มอ่าพี่ฟิล์มพร้อมนะครับหนึ่งสอง
สอง สามสี่
สามสี่
ห้า
ห้าเย้
ปวดแขนข้างเนี้ย
จริงๆพ่อมองว่าโยคะเนี่ยเหมาะกับคนตัวยาว
ใช่เราคนตัวสั้นๆอุ้ยน้อง
เอามาตาต่อไป
อ่ะน้องฟิล
ฟิว
สีเขียว
อ่าสีเขียวนะครับ
โอ้
ขาสั้น ฉีกขา
พ่อขอดูหน่อย
อุ้ยตายแล้ว
เอาหัวไปทางนี้ก็ได้ลูกเออ
น้องฟิวได้อันนี้นะขาสั้นแล้วจะทำยังไงอะครับ
พ่อขอดูหน่อย
อ่ะหนูหันนี่ไม่ให้ไม่ให้หนูหันทางนี้หันทางนี้
อ้าวงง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 หันหน้าไม่ถูกละ
อ่า
ไหนเอ่ย
อ่าน้องฟิว
นอน
นอน
น้องฟิวต้องนอนค่ะเอาจัดจัดให้
น่ะ
นอนนอน
น้องฟิวหน่อยพี่
โอ๊ย
อย่างนี้
ฟิว
ไม่ใช่อย่างนี้สิ
เอาเอียงไปทางโน้นเนี่ยน้องฟิวเอียงไปทางโน้น
เอียงไปทางนู้นเอาหัวไปทางนี้ดิ
นี่นะครับเท้าแขนเอียงข้างค่ะเอียงข้าง
ยัง
โอ๊ยอย่าอย่า
ยก เอาขาต้องตึงค่ะฝั่งโน้น ขาต้องตึงค่ะ อ่ะนับนะครับตอนนี้ได้แล้วนะ
เราเล่นอะไรกัน
ขอทำ
เอายกขาขึ้น
อ้าว
ข้างนี้ชิด
ข้างนี้ชิด
อ้าว
ขาแตะปลายดิมันต้องแตะปลายเท้านะครับแต่อนุโลมให้เพราะแขนสั้น อ่านับพี่ฟิล์ม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สามสี่
ห้า
ห้าเฮ้
เป็นไร
เข้าใจคำว่าฝั่งนี้พองอปุ๊บพอเราดัดปุ๊บล้มเลยอะ
อุ้ย ยากนะโยคะนี่ยากนะครับแต่ว่าสนุกจริงๆนะ
อ่ะ มา
มีความรู้สึกว่าสนุกนะครับ
ไม่เป็นไงคะ
พ่อต้องได้สีขาวไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนก็เอาให้โดนดีกว่ามันสนุกดีนะอ่าเอาใหม่
อ่ะโอเค เหมือนออกกำลังกายกัน
ไม่โดน
ใช่
เลยเนาะ
อีกแล้ว
เอาละครับสีขาวนะครับ
เป็นคู่
คู่กับแม่ไปเลยค่ะ
อ่ะคู่กับแม่
หา
สีขาวเราจะอ้าวแม่ต้องยกก้นขึ้นด้วย
โอ๊ย
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวแม่เป็นลูกผู้ชายไม่ได้เหรอ
ได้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 มานี่รูปนี้นะครับนี่ดูชัดๆนะจ๊ะดูชัดๆนะ
จัดระเบียบยังไงเนี่ย
พ่อจ๋าไหน
จ๊ะ ก็ดูอ่ะไปฝั่งโน้น
อ่ะน้องฟิวหมุน
เราต้องจับมือกันใช่ไหมแม่โอเคแม่ไปฝั่งโน้นพ่ออยู่ฝั่งนี้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้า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 
ตึงเปี้ยเลยนะแม่
เนี่ยแล้วแม่ต้องมาโดนอีกทีนึงด้วยนะ
เดี๋ยว
โอ้
แม่จะเดินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
พ่อมองว่าโยคะเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกนะครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายนะเป็นเกมที่สนุกนะพี่ฟิล์มเนาะ
ใช่
ดูแค่รูปอาจจะง่ายแต่อันจริงไม่ง่าย
อ่ะสีแดงครับแม่
สีแดง
เฮ้ย
สีแดงเพิ่งออกใบแรกเลยนะครับ
อันนี้ง่าย
โอ้ ย
ง่าย
แม่ต้องทำไง
หลังต้องตรงนะขาต้องถางแล้วก็เหยียดอ่ะแม่ถางขาออกนะครับสองข้างครับให้สุดเลยครับ
โอ๊ย ยังไงวะ
ไม่ได้ทางขาอย่าง
ไหน
อ่ะอย่างนั้นแหละอ้าว
นั้นดิ
เดี๋ยว นี่เหรอ
ถูกไม่ดิแตะตรงขาแม่ดิ
อ้าย
ถูกต้อง
นะ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
ไม่ถูกนะเขาต้อง
เฮ้ยช้าจังแล้ว
เขาต้องบิดไม่ใช่แม่ผิดนะครับก็คือต้องบิดต้องบิดตัวอย่างนี้เลยนะถูกไหม
มันต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้
เด็กๆใช่ไหมครับ อ้าวอ้าว
อย่างนี้
ประมาณเข่าเข่าต้องตรงเข่าต้องตรงพี่ฟิล์มเข่าต้องตรงนะครับ
พี่พี่ขาต้องเอียงขาต้องเอียง
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นไปแม่ เอาละครับเดี๋ยวแม่โชว์นะครับแม่โชว์นะครับ
ขาผิดแล้ว นั่นแหละ
อ่าแม่อ่ะ
นี่เหรอ
ต้องเอียงตัวต้องบิดกว่านี้อีกแม่
ใช่
อ่า
นั่นแหละ
แล้วหน้าหน้าหน้า
หนึ่ง
เฮ้ยเร็วๆน้ำน้ำ
ต้องบิด
หนึ่ง
สอ
เฮ้ยเราต้องมาช้า
ง
สาม
มันช้าไป มันเมื่อย
เอาไหมเอ้า
นับเลขไง หนึ
เพราะ
ห่นึ่งสอง
ง
หน้าบิด
สาม
สี่
สี่
สี่แล้วอะไรนะสี่แล้วอะไร
ห้า
อ่าอ่าให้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 
หก หกห้า
เอาละครับตาต่อไปครับ
พี่ฟิล์ม
เอ้ยร้อนเลยอ่ะ
โอ๊
สีขาวนะครับโอ้โหงานช้าง
ย
อ่ะสองคน
มาแล้วนะครับ
โอ้
ง่ายๆแค่
อ๋อ
ไขว้ขา
ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่
เอาละครับนี่นะครับพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับ
ตัวหนูเป็นตัวนี้นะ
ไหนตัวไหน
ตัวนี้แม่
ใช่แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย่อนะครับย่อนะจ๊ะ
ได้แล้ว
อ่ะ
ย่อลงอีกจ้าย่อลงอีกจ้า
ได้แค่
มันได้แค่นี้
ย่อลงย่อเยอะย่อเยอะๆค่ะย่อเยอะๆค่ะ
ย่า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 เลยย่าเลย
ย่ออีกจ้าอีกจ้าหนึ่งอ้าวพี่ฟิล์มนั่ง
หนึ่ง
อ้าวย่อพร้อมยังหนึ่งสองสาม
แล้วอะไรต่อนะ
สี่
ห้า
ไม่ยังไม่ห้าเลย
แล้ว
เอาตาน้องฟิว
ไม่ต้องเอาสีขาวนะ
อ่ะสีน้ำเงินนะครับ
วิดพื้นไปทีหนึ่ง
ท่าไหนคะน้องฟิว
นี่ค่ะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่วิดพื้นนะตัวต้องแนบนะน้องฟิว
ไหน
ดูดีๆแขนต้องอยู่อย่างนี้จ้ะ
อ้าวแขน
แขนนะครับ
หนูนอนลง นอนลง
นี่นะครับน้องฟิวได้ท่านี้นะจ๊ะ
หนูนอนลงเอาแขนมาทางนี้
นี่นะครับน้องฟิวได้ท่านี้นะครับ
อ่า
อ่ะยกตัวขึ้นน้องฟิว ไม่ดิคอต้องตรงค่ะตัวต้องตรงตัวต้องตรง
ตรงเนี้ยห้ามแนบพื้นแม้แต่นิดเดียวเลยนะ
ตัวตัวต้องตรงค่ะ
อายก
อ่ะยก
ยก ขา
ไม่ดิดูรูปด้วยสิ่คะ
ไม่ใช ไม่ใช่อย่างนั้น
ต้องท่านั้นนะคะ
เหมือนที่แม่ทำกลางคืน
หน้าอกติดพื้นค่ะ
ตรงนี้ต้องงอ
งอค่ะ
เออ
เห็นไหม
ขึ้นแต่ตูดอะ
ทำอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โห
อันนี้พังก่อนนะ
อ่ะเร็วค่ะนับหนึ่งถึงห้าเองค่ะเร็วๆค่ะนักกีฬาโยคะ
มันนึงจะพุง
ตัวแข็งๆอ่ะพร้อมยกใหม่สิคะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อย่าขำดิ
ไม่คือตรงเนี้ยเขาไม่ได้ให้ติดพื้น
มันขึ้นแต่ก้นนี่หว่าไอ้อ้วนนะ
ตรงเนี้ยติดหมดเลยนะเราเคย
อ่ะพร้อมใจไม่ขำไม่ขำหนึ่งสองสาม
อย่าขำสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะได้แค่นั้นแหละไม่ได้แล้ว อ่ะอันต่อไปตาพ่อใช่ไหมสนุกไหมคะน้องฟิวสนุกไหมครับ
โอ๊ย สนุกค่ะ
สนุกนะเกมนี้สนุกมากเลยนะครับ
สนุก เหงื่อออกด้วยนะเนี่ย
เออพ่อลืมบอกไปเกมนี้นะครับขอบคุณเพจฟิล์มฟิวช็อปนะครับที่สนับสนุนของเล่นชิ้นนี้มานะครับ
ค่ะ
นี่ก็เพจเราเลย
เออเห็นเรา
อ้าวสองอันสีขาวนะสองคน อุ้ยท่านี้แม่ยากมากเลยนี่นะครับว้าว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 นั่งท่านี้เลยแม่เอามาเดี๋ยวพร้อมพี่ฟิล์มจัดระเบียบ
นั่งไง นั่งท่าเหมือนแม่ หันหลัง
วิตายนี่เราต้องยกก้นขึ้นด้วย
ขอดูหน่อย
โอ๊ย
นี่แม่เอามา
ใช่เหรอ
ถูกต้อง
ยกก้นแขนสัมพันธ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งอย่างนี้ดิ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันท่ายังไงนะพี่ฟิล์ม
เอาขาตั้งฉากแล้วก็
ยกก้นขึ้น
ยกก้นขึ้น
ไหนขอดูรูปหน่อย
พ่อ
ยกก้นลอยขาตั้งฉากยกก้นลอย
อ้าวแม่พร้อม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ทรมานกันเอง
โยคะนี่เป็นอะไรที่ยากจริงๆนะ
ใช่
โอ้ ตึงอึดเลย
เฮ้ย แม่จะเดินไหวไหมเนี่ย
อัตราต่อไปตามแม่ครับ
แม่เอาสีขาวไหม
เดี๋ยว ผ่านเลยไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะอีกรูปอีกรูป
เอาเมื่อกี้ตาแม่ไม่ใช่อ๋อตาพ่อ
สีเขียวครับ ตาย
อีกแล้ว
เหินฟ้าอีกแล้ว
ทำไมบ่อยจังอะ
ว้าว นี่นะครับของแม่นะจ๊ะนี่นะครับแม่ได้ท่านี้อีกแล้วนะเอามาแม่พร้อมท่านี้ง่ายนะแม่ปลายขาปลายเท้าเหยียดครับปลายเท้าเหยียดครับ
เกินฟ้า
เหยียดไปเลยครับเหยียดไปเลยดูภาพแม่เหยียดนิ้วโป้งอะเหยียดไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่ต้องสุดใช่แล้วตรงเนี้ยติดพื้น
เหยียดค่ะ
อืม
ติดไปสิ
ติดได้แค่นี้
เออแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ได้แค่นี้
อันเนี้ยย่อไปเลย
อ่ะ
พอเขาให้ติดแล้วไม่ติด
มันติดได้แค่นี้ไอ้
นั่ง
อ้าว
บ้า
ดิเอาเลย
ยังเหลือ
ขึ้นขึ้นแบ่ง ขึ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟันเฉาะพื้นอ่ะ
มาทรมานแม่ทำไมเนี่ย
หลังต้องแอนครับหลังต้องแอน
อ่ะได้ยังได้ยัง
อ่ะละแอนแอนเดี๋ยวแม่ต้องสุด มันเหมือนหมาไส้กรอก
เฮ้ยเร็วเร็วโอ้เจ็บ
อ่า นับนับให้เขาหนึ่งแม่ต้องแอนนะครับต้องแอน
สอง
สี่
อ้าวในรูปเขาแอนไง
เจ็บพุงแล้วนะ
อ่ะพร้อมนะครับช่วยนับนะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองแม่ตั้งใจหน่อยสิ
สามสี่
สี
สี
พี่ฟิล์ม่สี่แล้วก็อะไรนะ
่
เออ
เออ
สี่แล้ว
พอแล้ว
เอาละครับตาอ่ะให้อีกสองตานะครับพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับมา
คนละตา
สีเขียวนะครับ สนุกนะโยคะเพราะว่าสนุกอะใครว่าสนุกมั่ง
โอ้ยง่าย
โอ้โห
อย่างเงี้ยแล้วก็ โอ๊ย
นี่เลยนะครับของพี่ฟิล์มนะจ๊ะนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับรูปนี้นะครับของพี่ฟิล์มนะอ๋อพี่ฟิล์มต้องเอาขาไว้ข้างหลัง นั่นแหละเอามา
ไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วพี่ฟิล์ม
มันได้แค่เนี้ยเออ
ไม่แขนแขนวางหลังแขนวางหลังแขนด้านหลัง
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาไป
เท้า
ถูกต้องแล้วก็แอนครับตาม
แอน
มาเดี๋ยวต่อแขนให้
รูปนะครับ แอนไปแอนไป
พอเข้าใจเขาว่ากระดูกสันหลัง
แอน
อ่ะแล้วแล้วแล้วแอน
ไม่ได้
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรกับแม่ไว้
ไม่ทำอะไรเลย
อ่ะท่าใกล้เคียงท่าใกล้เคียง
อ๋อหนูได้แล้ว
เออแบบน้องฟิวไงใช่
อ่า อ่า
แอนพุงเข้ามาให้เต็มที่
ถูกต้อง
ได้
อย่างนี้เนาะ
อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะไม่อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
พ่อสิ ได้แล้ว
เออ
ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม ลายนับเองไม่นับเลย
จริงๆพ่อจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้น้องฟิวทำได้เพราะน้องฟิวเป็นคนขยันสันหลังสั้นแต่คนที่สันหลังยาวเดี๋ยวจะทำไม่ได้
หนูได้แล้ว นี่ไง นี่ดูดูหนู
ใช่ ถูกต้อง แอนพี่เออทำไมทำไม่ได้พี่ฟิล์ม
อ๋อรู้แล้วทำไมเราไม่ได้ เมื่อกี้ทำแบบนี้ไงขางอก
แต่ปลายเท้ามันต้องสุดนะ ปลายเท้าต้องนอนนะครับ
นี่
ถือว่าผิดนะคะน้องฟิวอ๋อได้อ่าน้องฟิวขยันนะสันหลังสั้นพี่ฟิล์มสันหลังยาวทำไม่ได้
ตัวเขาสั้นทั้งตัว น้องสั้นทั้งตัว
อ้าวตาสุดท้าย
อ่า ตาสุดท้ายน้องฟิวนะครับเอา
เอ้ย ท่าไถนา
พี่ฟิล์ม
เดี๋ยวพี่ยืนเอง
ท่านี้คือท่าไถนานะครับ
ไปเลยเจ้าควายไป
เฮ้ยเปลี่ยนจากหมูไปเป็นควายแล้ว
มา
อ่าฟิวตั้งแขนขึ้นลูก ตัวตรงน้องฟิวต้องตัวตรง
อ่า
เร็วๆดิ
ยังไม่นับห้าเลยอ่ะ
เก่งแขน
แล้วขอเป็นบ้างดิ
เออแล้วพี่ฟิล์ม
เอาควายควายผัดที่สอง
หนักอ่ะ
อ้าวอ๋ออ๋อ
อ๋อ น้องเฟียต้องยืนตรงๆด้วย
น้องฟิวต้องยืนตรงๆค่ะ
โอ้ยหนัก
อ่าพร้อมนะครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
มันลากอ่ะ
โอ้โห
หนูเป็นก็ได้
น้องฟิวลากอ่ะ
หนูเป็นก็ได้
หนึ่งสองสามอ่ะแม่ช่วยหน่อยฟิล์มตามลูกตามลูก
อ่ะ
ทางขาออกด้วยหน่อยนึง อ่ะพร้อม
ยืนตรง
นับหนึ่งสองสามสี่อะไรนะแม่
สี่ ห้า
อ๋อห้านะครับโอเค
เสียงแข็งเลยอ่ะ
เป็นไรคะผอมยังลูก
ลดไปสองโลอย่างงี้
หน้านะพุงยุบยัง
เอาละครับสำหรับวันนี้นะเราก็ได้มาเล่นเกม YOGA SPINNER GAME นะครับก็คืออันนี้นะก็สนุกมากเลยนะใครว่าสนุกมั่งยกมือหน่อยเย
ค่ะ ใช่ สนุกนะออกกำลังกายด้วย
้
ไม่อ่ะ
ไม่ค่ะ
ก็เป็นเกมที่สนุกจริงๆนะเหมือนแบบมีกิจกรรมในครอบครัวนะครับแบบทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เล่นโยคะจริงๆโยคะเนี่ยมีประโยชน์มากนะเพราะเห็นคนไปเรียนกันเยอะมากนะครับจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะหาของเล่นใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมอะไรมาเล่นกันอีกนะครับสำหรับ
ใช่
ค่ะ
คลิปนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
จ้า